แข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอากศน.ตำบลถ้ำเข้าสู่บริเวณสนามอย่างยิ่งนะครับก็ตามด้วย เมื่อได้พันต่อต้านยาเสพติด
เกิดขึ้นเพราะความร่วมมือของนักศึกษาและ ของผู้สนับสนุนหลายท่านซึ่งตระหนักถึงความสำคัญของการเล่นกีฬาเพื่อเป็นการสื่อกลางในการออกกำลังกายมีโอกาสที่จะนำผลของการออกกำลังกายมาแสดงให้สังคมเห็นโดยการจัดการแข่งที่จะต้องทำอยู่แล้วจึงพร้อมใจกันจัดการแข่งขัน เป็นประจำทุกปีของศูนย์การศึกษา
รายการ โรงเรียนเทศบาล 5 ท่านผอ.นายนา ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลสทเล็กนะครับแล้วก็ท่านได้ให้โอกาสผมได้ มีโอกาสมาร่วมเป็นประธาน ในพิธีเปิดการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง การที่เราจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้นั้น อย่าลืมว่ามนุษย์เราถูกออกแบบมาให้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติล้อม อยู่ห้องแอร์มีเครื่องปรับอากาศ ไปไหนมาไหนไม่เดินใช้รถใช้ต่างใช้อะไรของร่างกายเรานั้นได้มีโอกาสความแข็งแรงที่เรามีอยู่
เล่น และขอปฏิญาณ ตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขัน กีฬา ด้วยจิตใจ ของนักกีฬาอย่างแท้จริง
นักกีฬาสีม่วงนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ นักศึกษา นะครับก็คือสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ ประกอบไปด้วยกศน.ตำบลท่ามะขามบนบ้านใต้กศน.ตำบลปากแพรกกศน.ตำบลวังด้ง และกศน.ตำบลวังเย็นนะครับดุริยางค์นะครับจากโรงเรียนเทศบาล 5 กระดาษไทยอนุเคราะห์นะครับ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนายนาเป็นอย่างดีทุกๆครั้งนะครับที่ให้การสนับสนุนองค์ดุริยางค์นะครับ จากกองพลทหารราบที่ 9 นะครับที่ให้การสนับสนุน กำลังพลในการถือธงเป็นธงชาติ